อื
ครับ
ม
โอ้ยไม่หมันอยู่แต่ว่าเบิ่งเบิ่งโอ้โห
ไหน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  ว้าว
อ๋อจุ่มหมดเลยอ่ะ นี่แน่เนาะ
เอาเลยเอาเลยจัดไป
โจกก็เลย
หมดเลยมันลอยเลย
นี่อ่ะ
เกียร์ขึ้นมาแล้วคุณ
ครบแล้วเบาบอยอือหือ นั่นน่ะ หมู่บ้าน
สี่ห้า
หก
หกเจ็ด แปด
เก้าสิบ
เก้า สิบ
ปุ้ยสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสอง
เป็นกำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ
สวัสดีค่ะแม่น้องน็อตค่ะ
ตาหน่อยหอยศอก พาพี่น้อง ขึ้นป่าขึ้นเขาเนาะว่าสิพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดเพาะครับได้ยินว่าเห็ด เห็ดเพาะออกครับ ส่วนไหนนั่นน่าจะอยู่ตำบลวังตะเขอำเภอหนองบัวระเวเนาะก็เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันอยู่บ้านใดเขตใดบ่ฮู้อีหลีครับอันนี้ <laughs> นี่ครับมื้อนี้เดินทางมากับนาลูกจ่าวิสระครับ สวัสดีครับ พูนผู้หนึงบ่าวบอย
ครับ
มานบ่มานจังได๋ลุ้นกันเนาะ แฮงแต่บ่ถนัดซ้ำแหมแค่เคลียร์ขูดๆนี่พี่น้องไปนี่ล่ะไม้ก็ได้วิสภาพนี่ล่ะ ไปกันเลย พอแล้วครับพอแล้ว เอา
อ่าประเดิมประเดิม
แลกแหกหมาน
โอ้ เม็ดร้อยองค์นงเลยหนึ่งเม็ดโอ้สอง
สองเม็ดครับ อืม
งานนี้ต้องเขี่ย
ต้องสายเคลียร์เท่านั้น แค่เนี้ยแต่ ขึ้นมาแบบว่าหันแล้วขึ้นเครื่องบินสูงมา เที่ยวนี่แกงได้บุ
ได้สองเม็ดละบ่าวบอย
สองไหมสองไหม อีกนิดหนึ่ง ห่างเนาะหายากเติบอยู่ครับ
สะสมพี่น้อง หนึ่งเม็ด
มื้อนี้ก็พบพ้อกันตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้อง ครับ โอ้งามอยู่สองไข่นี่ ครับอีกสองไหม อู้อันนี้ห้อยแมงกิน นี่น่าจะได้อยู่นี่ นี่ครับ พ่นดินแล้วเนาะ
พวกค่อนข้างจะแห้งด้วยพี่น้องแดดแรง ปั๊บ
อันนี้ ได้บ่นะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่นี่
ได้ได้ได้
อู้ ใครมีน้ำอยู่กัน
ดินมันแห้งสุดเลย
เนาะ
เดี๋ยวจะได้แต่ละดอก
ไหนได้ถ้วยเลยตัวบอยนั่นน่ะ
เดี๋ยว
เซียนแท้
มีจะมันจะหรูแล้ว อู้นี่มันไม่โผล่ดิน
โอ้เป็นยังไงน้อเซียนเฮ็ด ได้มานั่งคุกเข่าแบบนี้คือบ่
หนักอยู่
เซียนเห็ดละโงกเห็ดขาด มาเขี่ยเห็ดเพาะเป็นไง
เสียงแมว
บอกเชื่อนเฮ็ดอันนั้นนะ
ดี
บ่าวบอยเซียนเขา ขวนเดียวอู้
สอง
คู่
นี่คู่
อุยโถ
มือสอดแบบนี้ใครอยู่
อู้
อืมสีค่อยแน่นี่
ไว้เขี่ยกระเด็นเลยอู้เม็ดใหญ่เนาะอันนี้
อืมไงไงแท้อืม
มาทางนี้เด้อนาลูกจ้าง
อืม
นี่นะเอ้า
เขี่ย สอง
ต้นน่ะ
เม็ด โอ้ได้ทีละสำนีก็รู้แล้ว
อ่า
มันลอย
ไหนไหน โอ้อีกแบบไหนบ้างอ่า งาม งามเออแบบนี้ค่อยตื่นเต้นหน่อย
มันลอยมันมันอันนั้นเลย
ถ้ามันลอยจะมองเห็นอยู่
ขึ้นดินแล้ว เนี่ย ว้า
โอ้
โอ้เมืองของเจียนเห็ดครับ
ผู้นำทาง
มันได้หลายเลยเนาะ
ไหนของเราไหนของเรา โอ้โห ยังไม่ทั่วกิ้งไปกิ้งมา อ่าถ้าคนไหนอยากรับชมเนาะฝากช่อง น้องจ๋าด้วย ช่องอะไรคะ
เที่ยวไปกับจ๋าค่ะ
เที่ยวไปกับจ๋านะตามไปรับชมตามไปส่งกำลังใจได้เด้อ ผู้นำทางเด้อวันเนี่ย ผู้นำทางของเรานะ หาเห็ดไม้ใหม่ หาเห็ดเผาะ อ่ะ
เดี๋ยวเห็ดละโงกบ้าต้าอยู่พามาหาครับ
อ่ะ โอ้
สามเม็ดเลยเนี่ย
โอ้สามค่ะเห็นไหม ห้ามประมาทมวย โอ้ค่อนข้างจะ หายากอ๋อ
อยากคักอยู่
สะสมครับ
หาเอาแต่อันมันขึ้นดินแล้วโอ้นี่ได้อันนึง ละไหนสองไหนครับเลี้ยมไป โอ้ยเดินทางกันขักเนาะ อ่อนๆอยู่เลยเนาะ
อืม มันฟอนี่ใช่ไหม
บ่จากไหนอย่างบ่
โอ้ เอาไปเลย
<laughs> เป็นคือคัก บ่ได้
ออกใหญ่ๆ
เข้าหาพุ่นติ ค้านหาพุ่นละมั้ง เพีย
คุกเข่าใส่รถ
โอ้ดิ
นั่น ต้องทุ่มทุนสิทุ่มแรง
ของเสียบแม่นบ่
อืม โอ้ โลละพันก็ไม่ขายด้วยวันนี้พี่น้องเลย
โอ้ยบ่ขายเดี๋ยว
หายากแท้ๆนั่น
เงิน
เออเอาใช่ไหม
เงิน ด้าน
พ่อน
ได้ได้แกงแล้วอีก
หาอีลอกใส่
เจ้าตัว หายหลอกไปแกงใส่พุ่นละมั้ง ใส่หมอพริกครับโอ้ เม็ดนี้ไหม ไงเลยครับ โอ้ สองไข่นี่ไหม ไงเลยครับ เบิ่งพี่น้องดินแตกนี่เลยนั่น
ไป
นั่น
อืม แบบนี
นี่
้
โอ้นี่ อยู่สิ เพียครับดอกนี้ มีไก่ก่อนนี่ โอ้โหดอกนี้ โอ้โอ้ลม โอ้สองครับ โอ้ยครับ โอ้ป้าพี่น้อง สองสามในเลย โอ้โหบอกไงเลยเนี่ย อืม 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 หอยหลอกครับเอาไปแกงใส่เห็ดเนาะ
ได้วัตถุดิบเพิ่มพี่น้อง เนี่ยแกงใส่กันอย่างอร่อยด้วยนี่
แซ่บนะ อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ นี่ มีแมงกินแมงกิน
อืมข้างคอน
ขาวจั่ว ครับ มันกระเด็นมาเนี่ย โอ้พี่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 
แล้วก็
ตั้งกระต้าครับ
โอ้
มันขึ้นดินแง้มเห็น อ๋อ เอ้ามันแม่งกับตาหัวดิพี่น้อง <laughs> มาขึ้นตาไอ้เกียโอ้
แข้งซ้ายแข้งขวาแม่นออกแล้วจ้ะ
แกงเกีย ตาหัวเหรอวะ
อืมได้อีลอกเพิ่ม นั่น แม่น้องนัดก็เห็นคือกันนี่
สาม จกเอาเลย มันลอยขึ้นดินแล้วไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องขวด อืม
หกเม็ดสวยๆ
หกเม็ด
อืม
หลุดมือดีดีพี่น้อง มันคม ต้องเอานี่ตักออกครับมันอยู่ฐานอยู่ลึกเนาะ อู้พี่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  พี่เอาพี่ก่อน
อยู่ใต้กล้อง
ดินแตกๆครับ
ดินกวดแห้งๆก็ออกพี่น้อง
ออก อันนี้ให้แมงกินแต่ว่าเบิ่งยังอ่อนอยู่เลยครับนี่
ใส่ขาวจั่ว
ใส่ขาวจั่ว นี่พี่น้อง <laughs> มีในเงาพริกเลย บ่ต้องยันมุน
อีหลี สองเม็ด
ส่วนมากสิเหลือเขาเจ้าครับเพราะว่าเห็ดน่าจะออกได้สองสามมือเลย ใช่ล่ะ น่ะขนาดเห็นแล้วยังไม่เห็นนะ อ๋อ
ตาลายหรือเปล่า
บัว หายจ่อย <laughs> โอ้นี่นะนั่น เอาสองตัวนี้มาตัวไหนเดียว
ต้องก้มก้มก้ม เจอจากเม็ด
ของตา
อู้ สามเม็ด เอา
เม็ดหนึ่ง
เกินคาด สีใน
โอ้อันนี้เห็นเน่า <laughs> แมงเจาะ อ้าวอีหลอกเอา แกงใส่อัน เห็ดเผาะ แม่นบ่แม่นเลยเนาะ
แม่นเป็นอะไรที่เข้ากัน
เป็นแกงใส่ ใช่แล้ว
ลอกป่า
ก็ดีล่ะเห็ดเผาะหน่อยที่ได้ต้นหลายๆ
น้ำจะครึ่งขอนหมอนี่ สดน้ำ อู้ใหญ่อยู่เนี่ย
เม็ดหนึ่งแต่เม็ดใหญ่ครับ สองเม็ดครับอันนี้พ่นขี้ดินเหรอ
อืม
หัวขาว ว้าวเม็ดใหญ่ดีแต่พี่น้อง อ่อนๆ เม็ดหนึ่ง ดอกนี่ยังนะลูกจ้าง
ต้นพยอมเด้
ดอกพยอม
ต้นพยอมเนี่ย ต้นพยอมทั้งนั้นเลย
นี่ที่เป็นเด็กหน่อยยังเด็กหน่อยเขาก็เล่นนี่สิตัว
โอ้ยนั่นมันดอกสะแบง มันใหญ่กว่านี้
อืมครับ <laughs> น้อยเป็นไงเนาะ โอ้ยแซ่บเลย เคี่ยวหาวไว้พี่น้อง
กำลังขึ้น น้อยโอ้สามเม็ด
แปะแปะ
ไซส์อนุบาล
หน่อย
นี่ดิ
แม่นกับแม่นติ แม่น
อืม จิ๋ว ไซส์จิ๋ว
ดินแตกหมูอยู่อยู่นี่เนาะอู้มันบ่ทันใหญ่เนาะ
อืม
บ่ทันใหญ่
อืม
กำลัง อ่อนๆเลยครับมันก็ขึ้นใหม่เลย
เจอไหม อู้ ขาวจั่วเลย
ไข่
เออ
อย่างใหญ่เลย
จังซี่นะแม่เนาะ อู้ได้หลายแล้วเนี่ย เราบอยคนเดียวเราสองคนยังไม่สู่เลยนี่ นั่น นั่น เอามันก็อยู่ตรงนี้
นี่เข้า
ก็ขีนเออว่ะเออเอาเคลียร์มาเคลียร์มา
เนี่ย ขีดเข้า
นี่ก็ขีดเข้า อ้าวอ้าวอ้าวนี่นี่ค้อนนี่ยาวด้วยนี่เดี๋ยวมา ลืมโอ้ เอ้า
วันเดียว มีไหม เมื่อต่อ
เอา
เกียร์ขึ้นมาแล้วพุท
ปุ๊บแล้วเบาบอยอือหือ นั่นน่ะ หมู่บ้าน
สี่ห้า
หก
หกเจ็ด แปด เก้า
เก้าสิบ
สิบ
ปุ้ยสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสอง
เป็นกำเป็นกำ
สิบสอง เมตร
โอ้
สิบสามสิบสี่
อุ้ย มาเก็บมาเรื่อยๆขอนนี่สิ ขนาดไหนวะ
คือยัง ออกดีกว่าเขาแท้ตอน
มันได้บ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้เหี้ย
เม็ดเบลอเลย
เด่นเลย นี่แหละไข่ไหมเหี้ย
นั่น มาแล้วมาแล้ว ได้อยู่ได้กินกันอยู่
แล้ว อย่า บละอัน หมดไหมรอบนี้หมดไหม
หมดไหมขอนยาวๆนี่หมดไหม ขอนไฟใหม่
หมดแท้เลยรอบนี้
หมดแค่บ่ หงายขอนขึ้นก็น่า
อย่า
ฮะไหน นั่นอู้ขาวจั่วเลยยังอ่อนอยู่เด้
วันดีเม็ดใหญ่พร้อม อย่า
หงายเลยบ้าบอยหงายขอนนี่ หงายขอนนี่
หงายขอนเลยเนี่ย
เออ
หงายขอนเขี่ยเลยนะ
เอ้ยตกใจเมื่อกี้
มีด็อกไก่ขอน หมดแท้รอบนี้หมดแท้
หมดแค่
มันต่อมันเหรอวะเนี่ย มันออก หมด แน่ โอ้ต้นเดียวคุ้มเลยวะ
เลยลืมหายใจเลย
ต้นเดียวคุ้ม แน่น เม็ดใหญ่วะ
ขาวจั๊ว
ขาวจั๊ว เฮียเฮียที่ไหน นี่เก็บของ <laughs> ดูนะ
บายบาบอยเขียวบู
ไอ้ผมเนี่ยเขี่ยมา
้
เขี่ยกระเด็นกระดอนนี่เนี่ย
เขี่ยอย่างแรงเนาะเขี่ย โอ้แต่แกลมนี่ผมไม่ใช่เป็นห้าสิบเลยนี่
เออ
เขี่ย
นั่นดิ ตรงนี้ยังไม่เคลียร์จัดไป
รวย จัดไป หัวแล้ว
เชื่อเนาะมันอย่างไร เชื่อเป็นนุ่มเป็นเบิ้งไป
เนี่ยเริ่มออกเริ่มออกออกเริ่มไม่ออกไม่ออก เฮ้ย เมดหนัก หมดแค่
หมดแค่หลายรอบแล้ว <laughs> หมดแค่หลายรอบ
ตลอดคอน ตะเลือตะเลือขอน ตลอดขอนแล้ว
อืมแล้ว นั่นน่ะไข่ใหญ่อยู่นะอู้
ขอโทษ ว่าฮักไงแต่ น้อย
สังเกตที่ต้นอะไรบ่าว
ต้นตะแบง
ต้น แดง
โอ
หรือว่ายางเฮียง
เค ให้สังเกต มักจะออก ที่ต้นกระเบง
ก็ไม่ได้ออกที่ต้นได้ป่ะ
แมน
แต่ส่วนมาก <laughs> จุดสังเกตเด้อพี่น้อง
แมนแมน อยากที่
อืม
โอ้ไม่หมาน
เชื่อ
ไหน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 
ดีแต่ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เชื่อ
โอ้โห อ๋อจุ่มกันเลยอ่ะ ที่แน่เนาะ
แมน
เอาเลยเอาเลยจัดไป
โจ๊กก็เลย
กูเลยมันลอยเลยว่ะ
นี่อ่ะ
เป็นซีฟ ใช่ยังกระเบาเชื่อพี่หนา
เจอไข่อะไรนะไข่กระป๋อมน้อยเนี่ย
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเขาบอกว่าหมันไผหมันมันนี่น้องเห็นบ่
อ่า
ต้นเดียวกันเด้ อืมงามแท้
แล้ว
ต้นนี้น้อยนี่เอาไปแบบก็ต้องปอกเปลือกเลยเด้อพี่น้อง ไปล่างหั่นเป็นท่อนได้เลยครับกินได้เลยแกงได้เลยมันยังกินได้เลยเนาะแกงก็ยังกินได้ครับคั้นเด้
ทำให้สุกก่อน เห็นว่าก็ได้
ครับพี่น้องก็สรุปผลงานเนาะสี่กลับบ้านแล้วครับ หากันมากกะอู้เมียครับแดดกะฮ้อนอ่ะนี่เบื้องของนายลูกจ้างก็นั่นครับหมานอยู่
ปาดหนาไงได้เหรอ
นี่ของบาวบอยโอ้บาวบอยหมานหมานของเขาเลยบาวบอยนี่เป็นโลซะละมั้ง
งามพอกับไง
นี่ของเขาครับ เทิงอีหลอกเทิงเห็ดอยู่น้ำกันนี่แหละ <laughs> ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะโคกมันกะเชิงอยากสีแห้งแน่จักหน่อยครับต้องถาฝนให้ฝนตกลงมาแล้วเฮาสิมาเลาะเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
เงียนออก ดันได้
อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ประมาณนี้นะครับจึงได้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ได้เกียงอยู่หัวน่ะ
ไปไปเพื่อน
เขี่ยส่งไทย
เฮียอย่างไรวะ ผากงานเถอะว่าซั่น
เชียร์จนเจ็บแขนแล้ว
มือโพงหมดแล้ว
สุดยอด โอ้
มือโพงหมดเลย